ฮัลโหลครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไฟสวยๆครับผมพี่น้องครับผม ถนนรังสิตนครนายกนะครับเด้อครับผม พาพี่น้อง Fc มาเบิ่งไฟสวยๆครับผม อ่าก่อนอื่นก็กราบสวัสดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อหมูปิ้ง Fc คือเก่าคือเดิมครับผม พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับผมถนนรังสิตนครนายกครับผม ผ่านขี่รถผ่านมาเลยเห็นโอกาสเออไฟติดไฟงามครับผม เลยอยากให้พ่อพี่น้องได้ชมบรรยากาศนะครับเด้อที่อยู่ต่างจังหวัดครับผม คนที่บ่อยู่ใน กรุงเทพครับผมในเขตปทุมครับผม แล้วก็พี่น้องทั้งสปลาวด้วยครับเด้อเลยถ่ายประภาพบรรยากาศครับผม มื้อนี้ประดับประดาไฟสวยงามครับผมพี่น้องครับผมนี่คือรังสิตถนนรังสิตนครนายกครับผมพี่น้องครับผม อยากเลยถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆงามๆให้พ่อพี่น้องในเบิ่งครับผมพี่น้องครับผม นี่ดับไฟงามครับผมพี่น้อง ภาพบรรยากาศวันนี้วันที่ ยี่สิบแปดครับผมพี่น้องครับผม ยี่สิบแปดนะครับเด้อ อันนี้ประดับไฟพี่น้องนี่คือคนดับไฟวันที่ห้านะครับเด้อครับผม วันที่ห้าธันวาเนี่ยครับผม วันประสูติตรัสรู้ของ สมเด็จพ่อรอเก้านะครับผมเนี่ยประดับไฟครับผม เทศบาลเมืองรังสิตครับผมวันนี้ประดับไฟสวยงามมากครับผม และอยากถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อพี่น้องในเบิ้งนะครับเด้อครับผม ถ่ายปั๊มปตทครับผมนี่มันนี้ยืนที่ปั๊มปตทข้องหนึ่งนะครับเด้อครับผมปตทข้องหนึ่งครับผมพี่น้อง นี่พี่น้องปั๊มปตทนะครับเด้อข้องหนึ่งครับผม ขี่รถผ่านมาก็เลยอยากให้พ่อพี่น้องครับผมชมภาพบรรยากาศไปนำกันครับผม ประดับไฟสวยงามครับผมนี่ประดับหอดปีใหม่แล้วละมั้งครับผมนี่ อันนี้ปทุมธานีนะครับเด้อถนนรังสิตนครนายกครับผมพี่น้องครับผม อยากให้พ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดครับผม ได้รับชมนั่งครับผม เห็นภาพบรรยากาศสวยๆงามๆประดับไฟครับผม สวัสดีพี่น้องนั่งสปปลาวนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม ชมภาพบรรยากาศไปนำกันกับหมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้อง ไปพาพี่น้องขับรถไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องครับผมชมภาพบรรยากาศไปด้วยกันครับผมพี่น้องครับผม นี่คือถนนรังสิตนครนายกนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม มือนี้ครับมอไซค์ผ่านไปนั้นมาอยากเลยอยากให้พี่น้องชมภาพบรรยากาศไปนำกันครับผม นี่คือถนนรังสิตนครนายกนะครับเด้อครับผม ติดไฟประดับไฟแบบงามเลยครับผมพี่น้อง ใกล้จะถึงวันที่ห้าแล้วครับผมวันที่ห้าธันวาวัน วันที่ห้าธันวาเป็นวันพ่อครับผม เออประดับประดาไฟสวยงามมากครับผม อันนี้เขตเทศบาลเมืองรังสิตครับผมพี่น้อง อยากอยากให้พ่อพี่น้องต่างจังหวัดได้รับชมนะครับผม ว่าประดับไฟสวยงามมากครับผมพี่น้องครับผม วันนี้วันศุกร์ครับผมรถก็จะติดทำธรรมดาครับผมพี่น้อง วันนี้วันศุกร์แห่งชาตินะครับผม พ่อแม่พี่น้องที่ทำงานในกรุงเทพครับผมก็เดินทางกลับบ้านนะครับผมเลยครับผม วันนี้จะรถติดครับผมรถมากไปหน่อยนะวันวันนี้วันศุกร์ครับผมพี่น้องครับผมวันนี้วันศุกร์ วันศุกร์นะครับผม อยากถ่ายทอดภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม นี่ ตอนนี้อยู่ในเขตใกล้ถึงคลองสองครับผม อ่าประดับไฟในบนสะพานลอยสวยงามมากครับผมพี่น้องครับผม อ่า เลยอยาก ถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อพี่น้องได้รับชมครับผม คลิปนี้จะไม่มีอะไรมากครับผมอยาก อยากให้พ่อพ่อพ่อแม่พี่น้องได้รับชมภาพบรรยากาศที่สวยงามๆครับผม นี่คือประเทศไทยครับผมไทยแลนด์ไทยแลนด์สู้ๆครับผม ไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์สู้ๆ ประเทศไทยเราทำอะไรก็ได้ครับผมประเทศเรา อ่าขอขอฝากถึง อ่าพี่น้องชาวหาดใหญ่ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผมพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับผมส่งกำลังใจช่วย พี่น้องชาวหาดใหญ่จง อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมรวมทั้งเจ้าหน้าที่นะครับผมจากหมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้องครับผม แล้วก็ส่งกำลังใจไปทางบ้านหนองจานด้วยนะครับผมบ้านหนองยะแก้วครับผมสระแก้วครับผม เป็นไงครับพี่น้องตอนนี้ เหตุการณ์ปกติหรือยังครับผมพี่น้องครับผม เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ด้วยนะครับพี่น้องครับผม นี่คือภาพบรรยากาศนะครับผมสดๆนะครับผมถนนรังสิตนครนายกครับผมพี่น้อง ถนนรังสิตนครนายกวันนี้รถเยอะครับผมพี่น้องครับผมรถเยอะมากครับผมพี่น้อง วันนี้รถจะเยอะครับผม อยากถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อพี่น้องได้รับชมนะครับผมพี่น้องครับผม เอ่อประดับไฟสวยงามครับวันที่ห้าธันวานี้ครับผม ต้อนรับวันพ่อครับผม สมเด็จพ่อรอเก้าครับผม จากหมูปิ้ง Fc นะครับผมพี่น้องครับผมหมูปิ้ง Fc ครับผม ส่งกำลังใจให้นะครับผม ประดับไฟบนสะพานลอยสวยงามมากนะครับผม สวัสดีทั้งพี่น้องทั้งสปปลาวนั่นนะครับเด้อ พี่น้องทั้งสปปลาวครับผมถ้าจะเบิ้งคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาเลยนะครับเด้อครับผมพี่น้อง ว่างามบ่ครับผมประดับไฟงามบ่ครับผม อยากใส่พ่อพี่น้องในเบิ้งน้ำครับผม ครับสวยๆงามๆครับผม บนถนนรังสิตนครนายกนะครับเด้อครับผมตอนนี้รถติดครับผมรถเยอะวันนี้วันศุกร์ครับผมพี่น้อง วันนี้วันศุกร์นะครับผมวันนี้วันศุกร์ครับผม ถ่ายภาพบรรยากาศครับผมวันนี้วันศุกร์ครับผม รถกระติดครับผมพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับผม ส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ครับผม ที่ลงไปลงไปซอยพี่น้อง ชาวหาดใหญ่นะครับสตูลสงขลาครับผม ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปลอดภัยนะครับเด้อทั้งจิตอาสาทุกหน่วยทุกคนครับผมทุกนายครับผม ขอให้อยู่รอดปลอดภัย อย่าให้มีเหตุการณ์มา ไม่อย่าให้มีเหตุการณ์ไม่ดี มากับพ่อแม่พี่น้องครับผม ขอให้ทุกคนอยู่สุขสบายนะครับผมพี่น้องครับผม ขอขอบคุณพี่น้อง Fc ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติด เข้ามารับชมนะครับผม ผมพี่เอฟครับผมขอกราบคารวะนะครับผม
กับถ่ายทอด
ภาพบรรยากาศให้พ่อพี่น้องได้รับชมนะครับผมพี่น้องครับผม คือถนนรังสิตนครนายกปทุมธานีนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วผมอาจจะไร้สาระไปหน่อยแต่ เห็นประดับไฟครับผมตามถนนก็เลยอยากให้พ่อแม่พี่น้องครับผมได้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผม ได้ชมภาพบรรยากาศนะครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้จะถึงคลองสามแล้วครับผมพี่น้อง ตอนนี้ถึงปั๊มบางจากแล้วครับผมพี่น้องครับผมมาบางจากเลยนะครับผม มีรถเลี้ยวนะครับผมพี่น้องครับผม อ่าตรงนี้จะไม่มีประดับแล้วครับผมตอนนี้จะขาดช่วงครับผมพี่น้องครับผมขาดระยะนะครับผม ตรงนี้ใกล้จะเข้าเขตคลองสามแล้วนะครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้ใกล้จะถึงคลองสามแล้วครับพี่น้องครับผม อยู่ไหนแล้วคลองสามแล้วนะครับผมพี่น้องครับผม ประดับไฟสวยงามมากครับผมพี่น้อง อันนี้จะสิ้นสุดเทศบาลเมืองรังสิตนะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นเทศบาลเมืองยี่โถนะครับผมพี่น้องครับผม เดี๋ยวพาพ่อพี่น้องนะครับผม ชมภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทั้งสปปลาวนะครับเด้อให้พี่น้องทั้งสปปลาวในเบื้องน้ำครับผมครับผม หมูปิ้ง Fc คือเก่าคือเดิมครับผม อยากให้พ่อพี่พี่น้องในเบื้องครับผมที่อยู่ต่างประเทศครับผม เออใกล้จะถึงวันที่ห้าธันวาแล้วนะครับเด้อเพิ่นกันประดับไฟครับผม ตอนนี้สิ้นสุดเทศบาลเมืองรังสิตแล้วครับผมตอนนี้ ตอนนี้เข้าเขตคลองสามครับผมข้างหน้าก็จะเป็นบึงยี่โถครับผมพี่น้อง ข้างหน้าก็จะเป็นบึงยี่โถนะครับผม ตอนนี้รถเริ่มติดครับผมข้างหน้าจะเป็นร้านแมคโดนัลล์ครับผม ข้างหน้าจะเป็นร้านแมคโดนัลล์นะครับผมพี่น้องครับผม มาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมนี่ครับผมร้านแมคโดนัลล์ครับผมคนเยอะมากครับผมพี่น้องครับผม ภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมตอนนี้ร้านแมคโดนัลล์ครับ ดีนะครับเนี่ยแมคโดนัลล์ด้านนี้ครับผมด้านนี้ครับผม แมคโดนัลล์จะเป็นด้านนี้นะครับผมพี่น้อง อ่ามีร้านแมคโดนัลล์ครับผมจะมีคน นี่ มีต้องเหลืองครับผมนั่งอ่าขัดสมาธิครับผมรูปหล่อมากเลยครับผมเนี่ย แหมรูปหล่อมากเลยครับผม นี่คือถนนรังสิตนครนายกนะครับเด้อครับผมพี่น้องครับผม แถวนี้พระท่านในประดับไฟครับผมพี่น้องประดับไฟนี่เทศบาลเมืองรังสิตนะครับเด้อ วันนี้วันศุกร์ครับผมวันศุกร์วันหลายครับผมวันนี้ อ่าตอนนี้ก็จะไปหอดช่องสามครับผมพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศที่พี่น้องได้รับชมนะครับเด้อ แถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดครับผมตลาดซอยสะอาดครับผมพี่น้อง ตลาดซอยสะอาดด้วยครับเด้อครับผม ตรงนี้จะเป็นตลาดซอยสะอาดครับผมพี่น้องครับผม อยากให้เพื่อนพี่น้องได้รับชมนะครับเด้อครับผมพี่ครับผม ตลาดซอยสะอาดครับผมคนหลายครับผมพี่น้องครับผม ตลาดซอยสะอาดคนหลายแห้งครับผมพี่น้อง คือจะบอกเข้าไปข้างในนะครับเด้อที่ถ่ายภาพบรรยากาศข้างนอกไปรับชมครับผมเคยมาถ่ายแล้วครับผมพี่น้อง ตลาดนี่คนหลายแห้งครับผมพี่น้องครับผม ตลาดนั้นก็จะเป็นเสื้อผ้าด้วยครับเด้อครับผมพี่น้อง นี่ตลาดซอยสะอาดครับผม โอ้ ขายดีขายดีเลยนะ อันนี้ทอดทอดทอดอะไรพ่อค้าเนี่ย
ไก่
ทอดทอดไก่เหรออ๋อ ขายทุกวันใช่ไหม โอ้นี่ตลาดซอยสะอาดครับผมคนเยอะมากครับผมพี่น้องครับผม โอ้มีทุกวันเนาะ นี่คือถนนรังสิตนครนายกครับผมพี่น้องครับผม รังสิตนครนายกนะครับผม อันนี้เทศบาลเมืองยี่โถครับผมเทศบาลเมืองยี่โถนะครับผม ที่ประดับไฟเมื่อกี้ก็เป็นเทศบาลเมืองรังสิตครับผมเขตจังหวัดปทุมธานีนะครับผมอำเภอธัญบุรีครับผม นี่คือถนนรังสิตนครนายกนะครับผม อยากจะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม รับชมนี่ไฟฟ้าแรงสูงครับผมพี่น้องไฟฟ้าแรงสูง อันนี้ก็จะเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับผมนี่คือเป็นตลาดนัดซอยสะอาดครับผมพี่น้องคนเยอะมากครับผมพี่น้องครับผม วันนี้ไม่เข้าไปนะครับผมวันนี้ครับผมเคยมาถ่ายแล้วครับผม เขตแถวนี้ก็จะเป็นเทศบาลเมืองยี่โถครับผมพี่น้องครับผม ตรงนี้จะเป็นลานล้างรถครับผมพี่น้อง มุ่งสู่ทางนี้จะเป็นช่องช่องสามนะครับเด้อ นี่จะเป็นช่องสามครับผมพี่น้อง แถวนี้จะมีร้านคาเฟ่ครับผมร้านกาแฟมีร้านเสริมสวย อ่ามีร้านทำฟันครับผมมีคลินิกครับผม อย่างนี้ร้าน ร้านนวดก็หลายครับผมพี่น้องโดยเฉพาะร้าน เสริมสวยหลายกว่าหมู่ครับผม นี่ประดับไฟเริ่มแล้วครับผมพี่น้อง ประดับไฟแล้วครับผมใกล้ปีใหม่แล้วครับผมพี่น้องครับผม เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับเด้อครับผม ตรงนี้จะเป็นปั๊มปตทคลองสามนะครับเด้อปั๊มปตทหลายขนาดครับผม หน้าปากทางคลองสามครับผม ตรงเข้าไปนี่ก็จะเป็นไปวัดธรรมกายครับผม เอาไปหมู่บ้านพฤกษาสิบสองหมู่บ้านพฤกษาสิบเอ็ดพฤกษาเก้าครับผมนี่คือถนนคลองสามนะครับเด้อครับผม มื้อนี้วันศุกร์รถหลายครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเด้ออยากมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงยามมื้อแลงครับผมวันศุกร์ครับผมพี่น้อง หลังจากเลิกการเลิกงานพากันกลับบ้านมื้อนี้ครับผม บางคนขับไปเฮ็ดงานในกรุงเทพครับผมอาจจะไปพักมื้อพอถึงวันศุกร์ก็กลับบ้านครับผม ภาพบรรยากาศเริ่มมาเป็นแบบนี้ครับผมรถติดครับผมมื้อนี้ครับผม ภาพบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับผมขอบคุณครับผม จากหมูปิ้ง Fc ครับผมหมูปิ้ง Fc ครับผม ช่อง YouTube ช่องนี้น้อยครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อให้การสนับสนุนครับผมมื้อนี้หมูปิ้ง Fc ครับผม หมูปิ้ง Fc มาถึงจุดนี้ก็พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ครับผม คอย support ทุกอย่างครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เลยอยากถ่ายภาพบรรยากาศมื้อนี้ครับผมวันศุกร์รถติดครับผมพี่น้อง ถนนรังสิตกันที่มีการประดับไฟครับผมเทศบาลเมืองรังสิตครับผมประดับไฟวันพ่อครับผม วันที่ห้า ธันวาครับผมพี่น้อง บอกง่ายๆกับวันเกิด เสด็จพ่อล่อเก่าครับผม บอกง่ายๆเว่าตามภาษาบ้านเฮาครับผมวันเกิด ในหลวงล่อเก่าครับผม ก่อนที่จบคลิปพี่น้องครับผม ก็ฝากให้พ่อพี่น้องนะครับเด้อมื้ออื่นวันหยุดครับผมวันเสาร์ครับผม ผมเป็นพี่น้องที่เดินทางไปไหนก็ตลอดปลอดภัยทุกอย่างนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีครับผม มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับเด้อ ตรงไป
ก็ที่เป็นถนน
คลองสามนะครับเด้อคลองสาม
อ่าทะลุ
คลองหลวงครับ
ไปถึงวัด
ธรรมกายครับผมไปถึงอบตคลองสามครับผม ตรงนี้ยังเป็นเขตธัญบุรีอยู่นะครับผม
ยังไม่ถึงเขต
คลองหลวงครับผม จะถ่ายภาพบรรยากาศให้พ่อพี่น้องได้รับชมครับผมที่อยู่ต่างจังหวัดครับผมอยู่ต่างประเทศด้วยครับผมและ โดยเฉพาะพี่น้องทางสปปลาวครับผม ฝากพ่อพี่น้องไว้ด้วยนะครับผม นี่คือถนนคลองสามครับผมพี่น้อง พี่น้องครับว่าเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อบ้านนี้ สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะพี่น้องนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องครับผมขอบคุณทุกอย่างครับผมพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ผมมีอย่างที่ตอบแทนพี่น้องครับผมนอกจากคำขอบคุณครับผม สุขีมันเสมอมันเครือใหม่พี่น้องเอ้ยความเจ็บจะสุใดความไข่จะสูง อันนี้จะความร่ำรวยร่ำรวยครับผม สุขีมันเสมอมันเครือเก่า ความทุกข์อย่าอย่าให้เว้าความเศร้าอย่าให้มีครับผมมีแต่ความมั่นคง เงินไหลน่องทองไหลมาครับผมนอนหลับในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนนะครับเด้อ แบนมือมาแต่แก้วมือนี้โทษโทษให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่ามาเบียดครับผมเสนียดจะไล่ได้มาไก่ครับผม ให้มีความร่ำรวยความเจริญครับผมจากหมูปิ้ง Fc ครับผม ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อบ้านนี้ มาจอดหน้าเซเว่นครับผมพี่น้องครับผมปิดกล่องหน้าเซเว่นนี่แหละครับผมบัดนี้ครับผม พบกันคลิปหน้านะครับเด้อ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับถูกถูกถูกหวยเลยเบอร์ทุกคนครับผมขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณครับ